จานนี้ของกบจะเป็น3ชั้นสไลด์นะคะ ทำง่ายมากๆเลย แต่เรามีเคล็ดลับที่ทำแล้วออกมาเหมือนร้านอาหารจีนนะ ปกติที่ทำกันจะเอ๊ะ มันทำไมเวลาเรากินที่ห้องอาหารมันจะขาดไปนิดนึง ขาดกลิ่นไปนิดนึง เกิดจากอะไรเดี๋ยวกบจะบอกให้นะคะ เริ่มต้นกบใช้3ชั้นสไลด์นะ ล้างสะเด็ดน้ำให้แห้ง เสร็จแล้วก็ ในส่วนของเครื่องเทศกบก็จะมีรากผักชี กระเทียม ขิง และเคล็ดลับสำคัญคือซวงเจีย ซวงเจียนี่คือพริกหอมจะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ หน้าตาคล้ายๆกับพริกไทยดำนะคะ ตั้งกระทะคั่วเจ้าสี่อย่างนี้ให้หอมเลยนะ คั่วคั่วคั่วเสร็จแล้วก็ใส่3ชั้นสไลด์ลงไป ไม่ต้องใส่น้ำมันใดๆ เพราะเดี๋ยวน้ำมัน3ชั้นจะออกมา พอเริ่ม3ชั้นเริ่มเกรียมๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ ปุ๊บ ตัก3ชั้นออก แล้วใส่น้ำลงไป น้ำเนี่ยใช้เยอะนิดนึง เกือบถ้วยหนึ่งเลยนะคะ ใส่ลงไป เติมด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึง และเคล็ดลับที่2คือ เหล้าจีน อันนี้จะทำให้กลิ่นเหมือนห้องอาหารจีนเลยนะคะ ซวงเจียกับเหล้าจีน ตึ๊บๆ ชิมรสให้จัดนิดนึง ต้องจัดนะคะ เวลาใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วน้องจะอืด น้องจะดูดน้ำไปแล้วรสชาติจะบางลง ใส่วุ้นเส้นลงไปเขาให้เครื่องเทศแล้วก็ซอสเนี่ยเข้าให้หมด ปิดฝาอบประมาณ 5 นาทีนะคะ เปิดฝาใหม่ใส่ต้นขึ้นช่ายลงไปที่หั่นเป็นท่อนๆ ปิดฝาอีกประมาณ 1 นาที ก็เสร็จแล้วนะ ถ้าได้กลิ่นได้ตอนนี้เนี่ยจะหอมมาก นะ เส้นนะคะ แช่น้ำแล้วเวลาสะเด็ดน้ำขึ้นมาใส่ลงไปแค่ 5 นาทีพอนะ อย่านานเดี๋ยวเส้นจะ นิ่มเกินไปนะคะ เส้นจะมีความเหนียวนุ่ม หอม ซวงเจีย หอมตัวเหล้าจีน ไม่เมาหรอก ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็หอมคือพวกขิงกระเทียมทั้งหมด และเค็มหวานอ่อนๆนะ ลองชิมดู ง่ายๆเลย